พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ทำไมคริสตชนต้องดำเนินชีวิตในความจริง พระเจ้าทรงเป็นองค์ความจริง ผู้ที่อยู่ในพระองค์ก็ต้องดำเนินชีวิตในความจริง เปาโลและทุกคนที่ทำงานร่วมกับท่าน จึงซื่อสัตย์ต่อความจริง ท่านยืนยันว่าท่านไม่กล่าวอะไรกลับไปกลับมา หรือเปลี่ยนแปลงแผนการกระทำต่างๆ เพื่อประโยชน์ของตนเองอย่างแน่นอน เนื่องจากท่านเขียนจดหมายฉบับนี้เพราะท่านได้ยกเลิกแผนการเดินทางไปพบกับชาวโครินธ์ ท่านจึงใช้โอกาสนี้เพื่อสอนพวกเขาถึงการดำเนินชีวิตเป็นคริสตชนที่ดี เปาโลยืนยันถึงความจริงที่ท่านประกาศว่า พระเยซูเจ้าเป็นผู้ที่เชื่อได้ และมีคุณค่าที่ต้องวางใจ ดังนั้นหลักสำคัญในการเป็นอัครสาวก จึงต้องเป็นเช่นเดียวกันคือซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าด้วยการแสดงออกในการกระทำ เพราะสารที่ประกาศนั้นต้องมีผลต่อผู้ที่ทำหน้าที่ก่อนใคร ดังที่ท่านกล่าวว่า ท่านไม่อาจจะกล่าวเหมือนไม่จริงใจถึงพระเยซูเจ้า และไม่สามารถที่จะทำเหมือนว่าเดี๋ยวก็ใช่ เดี๋ยวก็ไม่ใช่ เพราะการกระทำเช่นนั้นทำให้เราเห็นว่าไม่ได้สัมผัสถึงพระเยซูเจ้าเลย เปาโลชี้ให้เห็นว่าจะเป็นไปได้อย่างไรที่พระบิดาจะไม่รับองค์พระบุตร พระองค์ทรงรับรองพระบุตรของพระองค์เสมอ และจะทรงรับรองทุกคนที่เชื่อในพระบุตรของพระองค์ด้วย สิ่งที่เปาโลกระทำจึงเป็นสัมพันธ์กับภารกิจ ที่พระเจ้าทรงประทาน และมีพระจิตเจ้าทรงนำ และพระจิตเจ้าก็จะทรงทำงานภายในตัวของทุกคนด้วย สิ่งสำคัญคือไม่มีใครถูกเจิมตั้งเพื่อให้โดดเด่น แต่ทุกคนจะได้รับพลังให้ทำหน้าที่แห่งการรับใช้ เช่นเดียวกับพระเยซูเจ้าของเรา การทำให้คริสตชนโครินธ์เข้าใจถึงสิ่งต่างๆก็ทำให้พวกเขาได้รับรู้ว่า เมื่อได้รับการแต่งตั้งก็ต้องสะท้อนถึงการเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า เพราะคริสตชนที่ได้รับพระคริสต์เจ้าก็ได้รับผลจากพระองค์ เขาต้องแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์เพื่อจะได้รับการปกป้อง และนำให้ได้อยู่ในพระคริสต์เจ้า เราทุกคนต้องตระหนักว่า เราได้รับสิ่งต่างๆอย่างสมบูรณ์ครบครัน เพราะพระเจ้าทรงมีแผนการในเราแต่ละคน พระองค์ทรงทำสิ่งต่างๆในตัวเราอย่างมากมาย เราจึงต้องฟังและดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอขอบพระคุณพระเจ้า พระองค์ประทานสิ่งต่างๆอย่างมากมายเพียงพอสำหรับการดำเนินชีวิต ขอให้เราได้สามารถใช้พระพรเพื่อความดีของตนเองและส่วนรวม
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันรับบารมี ข้าแต่พระเจ้าความลับของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด